Buffalo ค่ะ มาดู Buffalo นะคะวันนี้ นี่ไง Buffalo สวัสดี Buffalo ก่อน สวัสดี Buffalo ก่อนค่ะ Buffalo เป็นไง สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ กลัวไหม กลัวไหมคะ บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย ชอบตัวไหนคะ ชี้ดิ เอาตัวไหน นี่ไงตัวนี้ไหม เอาตัวนี้ไหมคะ Buffalo อ่ะ หรือตัวนั้นน่ะตัวนั้นอ่ะ ไม่เอา อ่ะ สวัสดี บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย กลัวไหม กลัวไหมคะ Buffalo ไป บอกว่าไป ชี้ ไปหาไป ไปหาไป นี่ไง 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 Buffalo ไง บ๊ายบาย มาแล้ว มาแล้ว ไปหาไป มาแล้ว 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 ไม่กลัว นี่ไง เอารูปมันเลย นี่ไง นี่ไง Buffalo ตาหวานใส่มันนะ ตาหวานใส่มัน ตาหวาน อ่ะ จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บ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  บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะ